สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ 31 ตุลาคมนะคะ 2563 นะคะ วันสิ้นเดือนตุลาคม และก็เป็นวันฮาโลวีนนะคะ แต่วันนี้นะคะ วันลอยกระทงด้วยนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ ที่คลอง 11 นะคะตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะคะ ตรงนี้เราจะมีอยู่ประมาณ 2 แปลงนะคะ ตรงนี้ทำการ clearing พื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวที่แล้วเปิ้ลมานี่คือยังไม่ได้ clearing พื้นที่นะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้เราจะเริ่มจากตรงหมุดที่ดินตรงนี้เลยนะคะธงสีเหลืองนะคะ จะมีหมุดที่ดินนะคะ เราจะมีทั้งหมด 2 แปลงนะคะ แปลงละ 204 ตารางวานะคะ 204 ตารางวานะคะ เราขายที่ตารางวาละ 3,900 บาทนะคะ แปลงหนึ่งก็จะตกประมาณ 795,600 บาทนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ จะอยู่ห่างจาก เขาเรียกว่าอะไรนะคลองเลียบคลอง 11 นะฝั่งตะวันตกมาแค่ 350 เมตรนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายก 15 กิโลเมตรนะคะ และเพื่อนจะขอบอกว่าอยู่ติดกับวัดป่าคลอง 11 นะคะ หรือเขาเรียกว่าวัดคำชะโนดนะคะ ของคลอง 11 นะคะ แล้วก็จะมีวัดโปรยฝนนะคะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวสดๆให้ท่านดูนะคะ 2 แปลงนะคะ ตอนนี้นะคะ แปลงละ 204 ตารางวา ตารางวาละ 3,900 นะคะ เนี่ยนะคะเราทำการเคลียริ่งพื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศดีค่ะ เหมาะสำหรับการสร้างบ้านพักนะคะ ใครที่ต้องการความเงียบสงบนะคะ แบบมาสร้างบ้านพักเนาะ ปลูกผักเลี้ยงปลาหรือจะปลูกผักปลอดสารพิษ หรืออะไรก็ได้ค่ะ สามารถทำได้หมดนะคะ เพราะว่าดินที่นี่ดีนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็อยู่ในเขตชุมชนนะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะก็จะมาถึงหมุดที่ดินตรงนี้นะคะที่สุด2แปลงของเรา มันมีทั้งหมด 408 ตารางวาค่ะ แต่เราแบ่งเป็น2แปลงแปลงละ204 ตารางวาเนี่ยค่ะก็จะมาสิ้นสุดที่หมุดที่ดินตรงนี้นะคะเนี่ยธงสีเหลืองๆนะคะ หมุดที่ดินของเราก็จะอยู่ด้านในนะคะ นี่คือที่ดินคลอง 11 นะคะ หาง่ายมากค่ะ ตรงจากวัดป่ามานะคะ พอแล้วก็เลี้ยวซ้าย เข้ามาประมาณ 500 เมตรนะคะ ก็จะมาเจอแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ทักเปิ้ลมาได้นะคะ เปิ้ลจะขอบอกว่าวันนี้บรรยากาศดีมากนะคะ ฝนตกด้วยค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ เมื่อกี้เปิ้ลรีวิวที่ดินอยู่ที่คลอง10นะคะหนองเสือที่กม.7นะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ ตอนนี้ก็กำลังปรอยๆค่ะ บรรยากาศดีค่ะ มีเสียงนกร้องนะคะ แบบนี้ธรรมชาติแบบนี้ไม่ได้หาง่าย ๆนะคะ ในเมืองกรุงเราไม่มีแล้วนะคะ ซื้อไว้ดีกว่าเช่าที่ดินนะคะเนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ สนใจรีบทักเปิ้ลมานะคะ น้ำไฟฟ้าประปามาถึงหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ และที่ดินตัวนี้ก็แปลงนี้ค่ะ ก็ติดถนนสาธารณะกว้าง 8 เมตรนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านได้ยินเสียงนกร้องไหมคะโหธรรมชาติสุดๆนะคะ สนใจรีบทักเปิ้ลมานะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ เบอร์โทรเปิ้ลนะคะ 090-275-8309 นะคะ รบกวนทุกท่านนะคะ กดติดตามช่อง YouTube ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศวันนี้ดีมากๆค่ะ ขอบอก ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ